เกษตรทำเงินยุคใหม่ไลฟ์สดวันนี้นะคะปวบจะพาทุกท่านไปพบกับเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองจำนวน8ไร่อายุ3ปี3เดือนนะคะซึ่งปกติเจ้าของสวนก็ใช้ชุด3เกลอเวิร์พลนซึ่งประกอบไปด้วยเวิร์ดเพลนอะมิโนเวิร์พลนแคตตาสานและปุ๋ยซีตราหญิงเกษตรมาเป็นปกติอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้เรามี3เกลนวัตกรรมใหม่ที่ปรับปรุงพัฒนา ให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะคะเห็นผลไวเธอจึงอยากจะมาลองให้รู้ว่าสามเกลอนวัตกรรมใหม่ของเราเป็นอย่างไรพอพ้นไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ mm. ก็เกิดความประทับใจใบใหญ่ใบเขียวใบมันส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของเธอในไลฟ์สดนี้เท่านั้นค่ะไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิเตอร์เกษตรยังยืนมาติดตามผลการทำงานของนวัตกรรมใหม่3เกลือเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนโปรตอะมิโนเวอร์แพนคโร์ซานทั้งชนิดน้ำและชนิดผงไฮเทคปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้อยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านสีประชาตาบลชัมข้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองที่แห่งนี้ครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์นิวนวัตกรรม ของเวอร์แพนเขานั้นปลูกทุเรียนนะครับในพื้นที่อยู่8ไร่180ต้นอายุทุเรียนนั้น3ปี3เดือนเธอบอกว่าใช้สูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่อายุทุเรียนเล็กๆปัจจุบันนี้เธอเริ่มใช้เมื่อ2เดือนที่แล้วผ่านมาและเจ้าของสวนแห่งนี้บอกว่านะครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีค่ะ นี่คือเจ้าของสวนใช่ค่ะมีชื่อมีเสียงอย่างไรครับอ่าชื่อทานตะวันวงลูกกาอ่ะชื่อเล่นว่าสันค่ะพี่สันผูดขออน<ช>ุญาตเรียกอย่างนี้ใช่ค่ะท่านที่ปรึกษาแล้วครับชื่อรัตนาวลินวงเนียมนะคะชื่อเล่นชื่อหลานค่ะครับผมพี่หลานครับทําไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับก็พอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ดีกว่าตัวดั้งเดิมนะคะไอ<ม>ตัวหญิงเกษตรมันละลายง่ายอาทิตย์เดียวนี่ก็รู้แล้วว่าวละลายหมด อ๋อหมายความว่าตัวหญิงเกษตรเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทางดินชนิดเม็ดแล้วก็ใช้ง่ายนะครับหมายความว่าใช้ง่ายด้วยแล้วมันก็ละลายไวกว่าสูตรเดิมก็เลยมาแนะนําเธอเธอใช่ค่ะละลายเร็วค่ะไม่ต้องผสมในกระป๋องทุกทีจะต้องผสมในป๋องก่อนแล้วก็มาผสมในถังถังที่เราใช้เลยเอาละครับแค่นี้นะครับเธอแค่บอกว่ารู้แค่นี้ว่าประสิทธิภาพของรุ่นใหม่นะครับใช้ไลกว่ารุ่นเดิมผมมาถามเจ้าของสวนดีกว่าครับว่า ของเดิมน่ะเรารู้อยู่แล้วว่าดีถูกไหมครับใช่ค่ะพี่สันและปัจจุบันเนี่ยเรามาใช้เวอร์แพนกรอดอะมิโนเนี่ยนะครับกับไคโตัวซานเนี่ยนะครับที่เรียกว่าชนิดผงชนิดน้ำเนี่ยมีพร้อมหมดเนี่ยนะครับเราใช้ในส่วนของกรดอะมิโนนะนะครับเราใช้มากี่เดือนแล้วครับ ตัวใหม่นี่ใช้มาได้2เดือนแล้วคะ2 2> ่ะ2เดือนตั้งแต่เดือนไหนครับเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นเดือนกันยาต้นเดือนกันยาใช่ดีก็จะปลายเดือนตุลาแล้วใช่ค่ะก็เรียกว่ากับ2เดือนนะครับใช่ค่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในอายุทุเรียนของเรานี่ทุเรียนพันธุ์ไหน,นครับมอนทองค่ะหมอนทองจํานวนกี่ต้นครับทั้งหมดก็180ต้น180ต้นที่ยังไม่เคยให้ผลเลยยังเลยค่ะเพิ่งจะได้3ปี3เดือนตอนที่เราใช้ชุดเก่าก็ว่าดีแล้วถูกไหมครับค่ะ ชุดใหม่เนี่ยสูตรใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรครับตัวใหม่นี่คือว่าประทับใจตรงที่ว่าตัวเวอร์แพนน่ะมันละลายน้ําได้ง่ายตัวเก่าตัวดั้งเดิมอ่ะคือต้องตัดใส่กระป๋องแล้วก็กวนกวนกว่อนถึงจะไปเทใส่ในถังพันลิตรที่เราใช้กัน oh. แต่ตัวใหม่นี่คือไม่ต้องคือตัดใส่ถังแล้วก็กวนได้เลยเพราะมันละลายง่ายมากชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้นะครับกวนแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปทำสองรอบชไม่ต้องเอามาผสมในขนาดเล็กก่อนแล้วก็ไปใส่ถังพันลิตรถูกไหมครับปัจจุบันนี้ละลายง่ายใช่คำว่าละลายง่ายนยเข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่ถูกไหมครับใช่ค่ะใช้ง่ายละลายไวผมถามแต่ครับว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยสองเดือนเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมน่ะคืออะไรครับใบมันสวยใบมันใหญ่ใบมันเงา Hmm. แล้วก็มันสดชื่นมันไม่หงอยมันไม่โทมสูตรดั้งเดิมอ่ะจะ่นสักประมาณสองสามรอบมันถึงจะเริ่มแลงมันขึ้นมาหน่อยใบและใย,ยขึ้นมาหน่อยแต่ตัวใหม่ที่ว่าเขาปรับปรุงใหม่สูตรใหม่เนี่ยคือฉีดไปได้ครั้งเดียวหรืออาทิตย์เดียวคือว่าพอพ่นไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแลงมันเห็นผลเร็ว oh. มันเห็นผลเร็วมันผิดตาผิดตาเร็วมากเลยใช่ค่ะตัวใหม่นี่ตัวเดิมนั่นว่าดีแล้วสองสามรอบถูกไหมครับแต่ตัวใหม่เนี่ยเห็น <he en S 2> แล้ว มันไวเพียงรอบเดียวเจวันเห็นเลยใช่คโอ้โหตัวเก่านี่กับเดือนว่างันเถอะถูกไหมครับใช่ค่ะโอ้ก็ถือว่าสองสามรอบน่าขนาดว่ากณดีแล้วนะใช่ค่ะอันนี้ดีกว่าตรงที่เห็นใบชัดขึ้นแล้วก็คือตัดใส่ถังพันธุ์ริแล้วก็กัวแล้วก็กวนๆแล้วก็ไปพ่นได้เลยครับก็ถือว่าเธอก็ติดใจนะครับตรงที่ว่ามันละลายไวใช่ค่ะแล้วก็เห็นผลไวแล้วผมถามที่หนึ่ง หญิงเกษตรก็ได้ใช้ใช่ไหมครับใช่ค่ะหญิงเกษตรเนี่ยลักษณะที่ของเขาเนี่ยก็คือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็เป็นชนิดเม็ดนะครับที่สามารถที่จะใช้กับทางดินแตกต่างกับปุ๋ยอินทรีย์สูตรเดิมอย่างไรครับตัวใหม่นี่นะคะคือว่ารู้สึกว่ามันจะละลายน้ําได้ดีขึ้นเขาละลายเร็วเร็วเร็วดีขึ้นรัในขนาดนี้ ต้นเราก็ยังไม่ได้ไว้ลูกใช่ไหมครับยังค่ะและปีนี้เห็นว่าไม่มีปัญหาอะไร<ม>ปีนี้คือประสบปัญหาคือโดนเชื้อ,อท็อปหรือฟิวเซี่ยลีมคือส่วนข้างๆเขาเป็นเขายอดแห้งมานานแล้วประมาณ2-3เดือนไอ้เราก็ไม่รู้นอกก็คิดว่าข,ของเขา,ามันยอดแห้งธรรมดาเราก็ไม่ได้สนใจแล้พอมาอยู่ๆสักต้นกันยา,อ,าอยู่ๆแล้ขี่รถลงไปในสวนอ่ะยอดมันแห้งมาสักประมาณเนี้ยเอ๊ะ มันคืบก,กว่าเนี่ยนะใช่ใช่นะก็ว่าเอ๊ะของเราเป็นอะไรก็เลยโทรไปถามคนที่ว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนอเขาบอกว่า,าสวนข้างๆมียอดแห้งมีอะไรไหมบอกว่าม,มีเขาหน้าเขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นท็อปฟิลหรือฟิลซาเลียม,มเพราะว่ามันจะมากับอากาศเขาแนะนําว่าต้องตัดยอดตัดให้หมดเชื้อถ้าไม่หมดเชื้อถ้ายักไว้อ่ะมันจะค่อยๆลามลงไปทีเรื่อยๆแล้วก,ก็จะตายหมดทั้งต้น ก็เลยตัดยอดพอตัดยอดเสร็จแล้วก็อัดด้วยเวอร์เพนตัวใหม่เลยนา้าหลานเอามาให้อัดลงไปใบใบก็ฉีดพันลิตรใส่หนึ่งชุดลงดินก็คือพันลิตรใส่ 1, ใสองชุดบวกกับยาลาไปด้วย <Okay. S 2> ฉีดลงดินค่ะแล้วเราเกิดอะไรขึ้นก็คือ,อขแขนงกับอยอดมันมันจะรัดมาไวมากแล้วรัดแบบว่าออกมาเยอะแยะเลยแปลกใจว่าทำไมว่ามันรัดได้ดี ไม่มีโซไม่มีอะไรเลยคือใช่ค่ะตอนแรกคิดว่าพอมันป่วยอย่างนี้เราก็จะไม่ทําลูกแล้วตอนนี้เป็นไงครับก็มันไม่โศกไม่เศร้าไม่ยังเขียวใบสดไว้เลยก็เลยตัดสินใจเอาลองเอาลูกดูโอ้โหนี่ก็ถือว่าตัวสูตรใหม่นี่ช่วยแก้ปัญหาเราในเรื่องที่ว่า เห็นผลไวมากเลยจากการที่ต้นป่วยถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วก็มาจากสวนข้างๆพอมาจากสวนข้างๆเป็นทั้งท็อปนะครับเป็นทั้งฟิโซเลียมถูกไหมครับใช่เป็นพร้อมๆกันทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นมาหลายต้นเลยก็ถือว่าเราใช้พลังจิตตรงนั้นในการทําด้วยหัวใจของนักการเกษตรใช่ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าในต้นสวนนี้คงไม่เอาละผลพันธุ์ใช่แต่ตอนนี้เราคาดว่าจะทําผลเนี่ยใช่ถ้าเราทำเนี่ยโดยใช้สูตรใหม่เนี่ยทั้งหมดเราคาดการไว้ว่าร8 0ต้นเนี่ย เราจะได้สักประมาณยังไงครับผลผลิตที่เราคิดว่าต้นหนึ่งเราจะเอาสักไว้สักกี่ลูกกันก็ก็อยากได้เยอะเนาะอยากจะได้สักสิบยีลูกเนาะต่อหนึ่งต้นมีคาดกันไว้นะใช่อันนี้พูดให้กับท่านผู้ที่กําลังติดตามคลิปนี้นะครับว่าเธอบอกว่าทั้งๆท,งท,งที่ตอนแรกต้นมันโทมเกิดจากปัญหาที่ นะครับเป็นท็อปนะครับท็อปฟิลเนี่ยที่เขาเรียกกันนะชาวสวนชาวไร่เขาเรียกกันอย่างนั้นแล้วเธอก็บอกว่าจะไม่เอาแล้วเพราะดูแลต้นก่อนแต่ปรากฏว่ามันไวนะครับใช้แล้วก็ทําให้เกิดการที่เรียกว่าเกิดรัดใบอ่อนขึ้นมาถูกไหมครับใช่ค่ะแล้วก็ทําให้เกิดว่าตอนแรกจะไม่เอาตอนนี้จะเอาแล้วครับเรียกว่าจะนําผลผลิตให้มาในหนึ่งต้นเนี่ยเธอบอกถึง20ผลต่อต้น3ปี3เดือนดูกันครับว่าเมื่อ3ปี6เดือน แล้วก็4ปีนี้ที่เธอเตรียมการไว้อย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอวันนี้ก็ถือว่าได้ให้ความรู้ของผลิตภัณฑ์ชุดใหม่ว่ามันด <B. S 1> ีใช้ง่าย้ง่ายละลายไว,ลลยไวและเห็นผลทผันใจในฐานะที่ปรึกษาครับมีอะไรอยากจะพูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับ <laughs> นวัตกรรมใหม่ของสามเกลือเวนบ้างครับ เออวัฒแพนไคโทซานดีจริงๆนะคะก็อยากให้สวนข้างๆหรือว่าผู้ติดตามที่ดูในเพจวัฒแพนไคโทซานยิงเกษตรด้วยนะคะแล้วก็อยากให้มาเปิดใจใช้แล้วจะของเขาดีจริงๆนะคะเอาละครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและรักการเกษตรที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับอยากบอกไหมครับว่า สิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในฐานะเจ้าของสวนที่ใช้จริงแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เรียกว่ารวดเร็วเป็นอย่างไรช่วยบอกพี่น้องด้วยครับก็คือว่าตัวตัวเก่าอ่ะก็คิดว่าดีแล้วใช้แล้วก็มันก็ดีใบสวยใบอะไรแต่พอตัวใหม่ออกมาได้ลองใช้ก็รู้สึกว่ามันเห็นผลทันตา แล้วใบมันก็สวยขึ้นมันมันดีขึ้นทุกอย่างอ่ะตัวใหม่ของของบริษัทที่ว่าผลิตขึ้นมาใหม่อ่ะมันใช้ดีมากเลยค่ะใครที่ลังเลอยู่ะที่ยังไม่ตัดใจหรือว่าส่องดูหรืออะไรดูก็รีบตัดสินใจเลยใช้ดีจริงๆไม่เชื่อมาดูที่สวนได้เลยนี่ก็คือหัวใจของนักการเกษตรนะครับที่เรียกกันว่าหัวไวใจสู้แล้วไม่ขอดูอะไรมากครับขอดูว่าผลที่เธอเห็นอย่างทันใจทันตานะครับและสะดวกในการใช้ เพราะเธอบอกว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและก็รู้นะครับว่าอนาคตของเธอนั้นเธอจะเก็บผลผลิตไว้ได้จํานวนเท่าไหร่ซึ่งเธอคาดการได้ทั้งหมดอันนี้คือความสุขของนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้อธาาิบายถึงนะครับเรียกว่าสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของ3ามเกลือเวอร์แพนที่เรียกว่าหัวใจของการเกษตรมันลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยก้าวหน้าและยั่งยืนครับวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆของ3เกรืเวอร์แผนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเวอร์แพนหญิงเกษตรใช้ง่ายละลายวันเห็นผลทันใจเย้